โดน โดนแล้วครับทุกท่าน โดนแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อยครับ โดน โอ้ คาตะฝอย ไม้เดียวเลยทุกคน คอหักกันเลย เรียบร้อยครับ หลุด หลุดเรียบร้อย ไอช่อนน้อยนะครับ เบบี้ฟ็อกเกอร์ ฝากไว้ด้วยครับ อ้วนตุ๊บ แม่นบ่ โอ้ย กำลังสิควักขึ้นมาเก็บเห็ด โดน ตัวเล็กตัวน้อย ไม่รอดครับ คอหักหมดเลย โอ้ย เบิ่งตัวปลาด้วยนะมอด เอ้า ผู้ใดควักเกล็ดให้ อย่ามาวัดเมื่อกี้เด้อ พุ่น เกล็ดออกบักหลาย <laughs> พุ่นไหม โอ้โห เต็มปากแล้วครับ ตัวเล็กๆ ฝากไว้ด้วยครับ เอากัดตะหึง อันนี้กับ <laughs> ดึงยังสิแม่ โอ้ย ขาเหลียวเบิ่งตะกบน้ำมันเลย คือสิตัวน้อยครับ กัดเราดึงคนยิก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 นี่ มันหลีอยู่ในหญ้าเนาะ ตัวน้อย โดน เป็นได เป็นได คอหักบ่บาดนี้ โหดแท้วะ <laughs> ดูตัวปลาสิครับ พัดกระเด้งกระดอน แทบคอหักกันเลย เบบี้ฟ็อกเกอร์ ฝากไว้ด้วยครับ โดน โดนแล้ว โอ้ย กระสูบ กระสูบ เรียบร้อยครับ ปลากระสูบก็ไม่รอดนะครับ เบบี้ฟ็อกเกอร์ ฝากไว้ด้วยครับ โดน โดนแล้วครับทุกท่าน โดนแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อยครับ Baby Fucker เผลอเป็นกัดนะครับ เรียบร้อย เอาไว้เลยครับ โดน โอ้ หลุด โดนครับ โดนเรียบร้อย ดูสิ ไอตัวอะไรครับ ดูสิ ลูกใครเอ่ย ใจไม่ไหวละสิ ไอดูเอ๋ย เต็มปากแล้วครับ Baby Fucker สีแดง ฝากไว้ด้วยครับ โดน Baby Fucker ครับ เผลอเป็นไม่ได้ กัดเลย อึบเรียบร้อย Baby Fucker นะครับ สีแดง เต็มปากครับ ฝากไว้ด้วยครับ โดน เรียบร้อยครับ วัดกระเด็นกระดอนเลยครับ ปากนะหลุดแล้ว สีแดงนะครับ Baby Frogger ฝากไว้ด้วยครับ ง่ายแล้วว่ะ สุดยอด เยี่ยมนี่งามดี พายเรือไปเป็นยังเนาะ เรือผู้ใดวะ เมื่อนั้นเขาพายเรือไปลงบุญเนี่ย ย่างบ่ไหว ย่างข้ามบ่ไหว นี่ยังวะ โอ้โห ใส่ไงดิเนี่ย เออ เอาแล้วครับท่าน เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ ไซส์สวยเลยตัวนี้
กินเลยว่ะ ยางพรางตัวตัวเนี้ย
เนาะเหรอ ว่าแล้ว กบยางพรางตัวมันหมาน บอกแล้ว บอกแล้ว ให้เปลี่ยนตั้งแต่เช้าๆแล้ว ไม่งั้นได้ตัวแล้วครับ เรียบร้อยครับ V ไหนครับนี่ V1 ดูครับ
เนี่ย
น้องมอสจัดเต็มแล้วครับ V1 เปลี่ยนเป็น V1 กบยางพรางตัวได้ตัวทันทีครับ ตีไข่แตกเรียบร้อย ฝากไว้นะครับ โอเค